โหปลาน้ำเงินตัวแรกเลยเนี่ยไม่เคยได้เลย นี่ กัด ปลายาง
ปลาเบี้ยวนะครับ ไซส์โลน่าได้นะ เรียบร้อย ตัวแล้ว
เบี้ยวเบี้ยวใหญ่ด้วย
เบี้ยวครับ
โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โหเบี้ยวตัวแรกของผม มาแล้ว
อย่างสวยล้างก่อนล้าง โดนละ โดน
แดงหรือเบี้ยว เอายางเหรอเบี้ยววะ
เบี้ยว
เฮ้ย อุ้ยสายสวย
ใหญ่ใหญ่เนี่ย โดนละ ปลาแดงเหรอวะ โอ้ยน้ำเงิน ตกเข้าไปเต็มปาก สว่างวะ เตรียมของ
ที่สิงห์บุรีนะ ดูในแมปมานะครับแรนดอมเห็นใน TikTok เขาตกกันนะครับ
วันนี้มาไกลจัด
วันนี้มาไกลจัดนะครับ
เรา
170 โลได้ไหมถึงไหม ประมาณนั้น
ใช่
ก็เดี๋ยวมาดูนะมีผลงานไหมนะ
มาตามหาปลาชนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดู
ปลาอะไรครับนะ ปลาอะไรครับ
ไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นปลาอะไร
รอชมผลงานแล้วนะครับผม ดีมาตามหาปลาที่หา
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ แม่น้ำเจ้าพระยานะ จังหวัดสิงห์บุรี วันนี้เดินทางมาไกลเลย มาตามล่าหาปลาชนิดหนึ่งที่ ผมยังไม่เคยตกได้สักครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยววันนี้ลองมาดูกันว่า จะได้หรือเปล่า สำหรับกับ ปลาเบี้ยวนะ วันนี้เดินทางมา ไกลอยู่ครับประมาณ150หรือ170โลเลยจากบ้านมา เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่า จะมีผลงานหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ให้ดูสภาพหมายนะ ช่วงเช้าประมาณ 7 โมง เดี๋ยวลองมาดูดีกว่าว่า จะมีผลงานหรือเปล่า สำหรับทริปนี้ โอเคค่ะลุยเลย อุปกรณ์วันนี้ที่ ผมเตรียมมานะ เตรียมมา2คัน คันแรกก็จะเป็น Major Craft โบกี้ ความยาว6ฟุต9นะแล้วก็ weight อยู่ที่ 4-14 รอกก็เป็น Daiwa Zillion SVTW สายก็เป็นของ Ryoko PE1 เซตแรกนะเอาไว้ตีเหยื่อหนักๆแล้วเซตที่2ที่ผมนำมาก็จะเป็น สำหรับตีเหยื่อเบา ก็จะเป็น Major Craft เบนเค 3-10 ประกบกับรอกอเดบารัน ตัวนี้เอามาตีพวกปักเล็กๆนะ เดี๋ยวลองเป็นพวกปลายางก่อนดีกว่า เซตใหญ่ คันยาวๆตีไกลๆเริ่มด้วยพวก เหยื่อพวกปลายางนะ ไปลุย มา ลองดู หินว่ะ หิน จะขาดละ น้ำตื้นว่ะ ขาดไปแล้วนะครับ1ตัว นี่ไงพี่คนเนี้ย เจ้าถิ่น
เหลือแค่สายแล้วแสดงว่าตอนน้ำเยอะๆนี่ก็ติดกระจุยเหมือนกันเนี่ย
กระจุย
ข้างล่างก็น่าจะเป็นแบบนี้ว่ะ
ใช่ เป็นหิน ปล่อยไม่ได้ปล่อยติดเลย อืม อาจจะใช่ โดนเหรอ
เรียบร้อย ตัว เรียบร้อย ตัวแล้ว อะไรเอ่ย เออ
โดนเลยว่ะ เฮ้ยเบี้ยวว่ะ เตอร์เตอร์ไง
ไม่รู้อ่ะดิ เฮ้ย
เตอร์
ปลายางนะจ่าของมึงเลย เออ มาอะไรครับมาดูกันนะ ขอเป็นปลาเบี้ยวนะครับ เบี้ยววะ เบี้ยวครับ
เบี้ยวเบี้ยวใหญ่ด้วย เช็คเช็คใจเย็นเฮ้ยเบรกหวานไว้ก่อน ใหญ่ใหญ่ นิดเดียวว่ะ เฮ้ย โล่งเลย ยังใหญ่อะเช็ค
โอ้โห
ยางนะจ่า
สวยงามนะครับ
เป็นโลเนี่ย
เป็นโลนะครับ โอ้โหเบี้ยวตัวแรกของผม
ใหญ่อะเช็ค
โอ้โห สวยงามนะครับ
ยางนะจ่า เป็นโลเนี่ย
เป็นโลนะครับ โอ้โหเบี้ยวตัวแรกของผม มาแล้ว
อย่างสวยล้างก่อนล้างก่อน
ไม้เดียวเลยเพื่อนเอ้ย โอ้โห ในที่สุดนะครับผมก็ ปลดล็อกแล้วนะ ปลาเบี้ยวนะครับ ไซส์โลน่าได้นะ ไซส์สวยเลยนะครับโอ้โห โหติดนิดเดียวเองเฮีย
ติดเบ็ดหางด้วย ถ้าไม่มีเบ็ดหางก็ไม่โดน
ใช่ ก็เดินทางมาประมาณ
ร้อย
150 โลนะครับผม ก็วันนี้ก็ปลดล็อกแล้วนะครับ ปลาเบี้ยว
ไซส์สวยเลยเกือบโลอะน่าจะโลได้
แม่น้ำ เจ้าพระยาน่าจะ โลน่าได้ครับโล
เดี๋ยวต้องลองไปชั่ง
เดี๋ยวลองมาชั่งดูนะก็
นี่
กัดปลายางนะจ่านะครับผมสีส้มนะของเพื่อนไอซ์นะครับ ให้มานะโอ้สวยงามนะ มาวันนี้คุ้มค่าแล้วนะครับผม
คุ้มคุ้ม เย้
กับที่เดินทางมานะครับสุดยอด
เดี๋ยวเช้ามันกัดสีแบบแดงๆวะ โดนว่ะอุ้ยหลุด โดนว่ะอุ้ยหลุด เออ
หลุมป้าแดง
ปลาแดงเหรอ
ตรงนี้หลุมป้าแดง ก่อนกดไปคนละตัวกับน้อง
เหรอ น่าจะปลาแดงกัดเบา โดนละ โดน โดนละ โดนโดนโดน น่าจะเบี้ยว ตึงเนี่ย เช็คเตรียมสวิงเลย
ตกคนที่เอาเลย
เอาเลย มีไซส์ด้วยนะ ตื้อๆอย่างนี้น่าจะเบี้ยว มาอยู่ เบี้ยว
เบี้ยวว่ะ
เบี้ยว
อุ้ยสายสวย
สายใหญ่เลย
อุ้ยสายสวย
สายใหญ่เลย
โอ้แล้วนะปอ
ตื้อจัดเลย
ปรับยังไงดิ
มันสะบัดเลย
โหลพี่ ดูนะไอ้ก่อนตอนเนี้ย
โอ้ย
ตอนเนี้ย
โอ้ยมันติดสาย
โอ้โหหลุดเหรอ
มันติดสายว่ะ
โอ้โหหลุดไปแล้วปลาเบี้ยวสายเดียวกันเลย
ไอ้เหี้ยหน้าลงน้ำจัด มันติดสายดิ น่างิดเลย ตัวยังใหญ่ กูถึงว่ามันดึงไม่มาเหี้ย น่าเอะใจละพอเห็นสายแล้วละ หลุดเลย
พองัดสายขึ้นมานะ
พอเห็นสายอะ โดนละ ปลาแดงเหรอวะ เกี่ยว เบี้ยวปะ เบี้ยว เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว โอ้ยนี่น้ำเงิน โอ้ยนี่น้ำเงิน เบ้ย
เล่นน้ำเงินกันแล้วจับ
โดดเข้าไปเต็มปาก
จับยากนะกลางวันน้ำเงิน
พี่รบกวนผม
ลากเขาเลยลากเลยลากเลย เต็มปากอยู่
ขาด
ขาดอะไรขาด
ขาดช็อก เกือบแล้ว โหโดนเลย เต็มปากเลย
เหมือนกัดไม่ไกลด้วยใช่ไหม ไกลไหม
กัดใช่กัดตรงหัวรอปะ โดนเลยครับปลาน้ำเงินไซส์สวยเลย นี่
ไซส์เนี่ยขึ้นตู้สวยจังเลย
กัด ปลายาง นี่ครับ ตัวแรกของผมมาแล้ว ปลาน้ำเงินไซส์เกือบโลเลย หลังจากที่ทำปลาเบี้ยวตัวใหญ่หลุดไปฮะ ไล่ตีอยู่พักหนึ่งโดนปลาน้ำเงินขึ้นมาเลยคิดตอนแรกคิดว่าเป็นปลาเบี้ยว โอ้ไซส์ใหญ่เลย นี่เป็นตัวแรกเลยนะ เพิ่งเคยโดนครั้งแรกเลยปลาน้ำเงิน โอ้ สุดยอดเลย กัด ปลายางเข้าไปเต็มปากเลยปลายางนะจ่า สวยงามจัด โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อ ดูว่าจะ ได้ปลาเบี้ยวอีกหรือเปล่า โหตัวเป็นโลนะเนี่ย หนัก สวยจัด โหปลาน้ำเงินตัวแรกเลยเนี่ยไม่เคยได้เลย
แช่เลยนะไม่งั้นน็อกน้ำตาย
น้ำเงินมึงเรียบร้อยแล้ว
เหรอ
นี่เราจะโลได้โลกว่า
น้ำเงิน
ไหนเลย
น้ำแข็งเลยใส่รัง
เราเห็นมันหลายท้องไงเลยเดินมาดู
แข็งแล้วว่ะ แข็งละแข็งละ
ร้อยว่ะเฮ้ย กำลังจะตายอ่ะ
งานกันตุยเลย
อันนั้น
โอ้ยแค่จะตกยังจะ
มันกินลึกโดนเหงือก และเลือดมันไหลออกเยอะไงมันตายเลย
เอาเลือดออกแล้วค่อยแช่น้ำแข็งนะ
อมเข้าไปเต็มลิ้นมันนะโดนลิ้นนะ
ทำไง
โดนลิ้นมันด้วยโดนลิ้นมันจะ
ทำเป็นเหรอพี่
เป็น
ตายง่าย
เดี๋ยวมีดมากรีดให้
อมมิดเลยอ่ะพี่
แข็ง
จะแข็งนะ แทงตรงไหนพี่
เนี่ยในเหงือกเราแทงสุ่มๆไปนี่เนี่ยมันจะอยู่แถวๆเนี่ย
เหรอ แทงสองฝั่งเหรอ
ทีคือทีเบะ
แทงกดเข้าไปเลยนะ
ให้เลือดมันไหลอะพี่
ให้เลือดมันไหล มันจะเก็บได้นาน แต่ไม่เห็นมีเลือดออก
มันออกไปแล้ว <laughs> เพราะตอน
ออกหมดแล้ว เนี่ยเส้นเลือดใหญ่มันอยู่ติดเหงือกในอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็แทงไปมั่วๆดิเนี่ย กรีดๆไปแล้วแถวเนี้ย ถ้ามันมีเลือดมันจะออก
พี่กิน ถ้าเห็นเลือดออกก็ใช้ได้
เนี่ยเลือด
อ่า
เนี่ย
อ๋อ ความรู้ใหม่
เนี่ยริมแข็งหมดแล้วเลือด
มัน ก็ไอ้นั่นมันเกี่ยวไงพี่
เกี่ยวเหงือกมา
เกี่ยวเหงือก
เกี่ยวเหงือกมาไม่รอดอยู่แล้ว
มันดูดเข้าไปใน <laughs> หน้าไปเลี้ยง ไม่มีตู้ อยู่ไกลเลยต้องมีองค์มีออก
มาจากจังหวัดไหนนะครับ
ต้อง ปทุมพี่
ปทุม
บ้านเมืองคนห้องใส่ไปไหน
ขึ้นมาตีอันนี้โดยเฉพาะเลยไหม
ใช่
ใช่
ตดละ
เลือดมันเป็นริ่มหมดแล้ว
เรียก อันนี้หมดเลยใช่ไหมเลือด หรือว่าพอยังมีอยู่
มันต้องแกว่งน้ำไปอย่างนี้เรื่อยๆมันจะค่อยๆออกจาง
อ๋อ
ถึงว่าทำไมมันหงาย
แต่ถ้ามันยังอันเนี้ยแรกๆเลือดมันจะพุ่งกว่านี้
ใหญ่ของเพื่อนผม <laughs> เมื่อเช้าที่ผมหลุดไปเนี่ยน่าจะไซส์เนี้ยเลยเนี่ย
ได้อยู่เนี่ยโลครึ่ง
สวย
ท้องจะแดงแล้ว ปลาตอด สีขาว
พี่เขาได้ช่วงเช้านะกับปลายางหมายแตก มาถึงจั่วในหมอกเลย
จั่วในสายหมอก
จั่วในสายหมอก ของแท้
ชูชี หรือขาย
ขายแล้ว
ขายด้วยครับ
เท่าไหร่นะพี่อย่างเงี้ย
โอ้
400 โล400
ไซส์เนี่ยนะ
400 ตัวนี้ก็เกือบ500 บาทนะ500-600ได้ นี่ผลงานวันนี้ ปลาเบี้ยว น่าจะโลกว่า กับ ปลาน้ำเงินอีกหนึ่งตัว ไซส์พอๆกันเลยน่าจะโลกว่า
ของเยอะแยะไปหมดเลยเฮีย
เก็บของ
ลงมาก็ว่าไม่เยอะนี่หว่า ฮะ
หมดเวลาทำการละ เก็บของผลประกอบการวันนี้เป็นไง2 ตัว คนละตัวหลุดไป 1
เฮ้ยมึงถ่ายติดคลิปไปแล้วเหรอ?